สวัสดีครับท่านผู้ชมและเพื่อนๆวันนี้ Mongkol on tour ก็พามาที่วัดพระลอยนะครับผม ตำบลรั้วใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ด้านหน้าก็เป็น พ่อโบพ่อวิหารของหลวงพ่อพระลอยนะ มีความเชื่อกันว่าถ้าใครมาไหว้แล้วก็ จะลอยเคราะห์ลอยโศก ลอยทุกข์ต่างๆออกไปนะครับผม มีตำนานบอกว่าพระเป็นพระประจำวันเสาร์นะ เขาบอกว่าลอยน้ำมา ในแม่น้ำตรงนี้หลังวัด แล้วก็ประชาชนก็ได้เชิญขึ้นมาประดิษฐานไว้ในที่แห่งนี้ครับ เป็นชื่อวัดพระลอย โบราณสถานวัดพระลอยตั้งอยู่ตำบลรั้วใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี ประวัติความเป็นมาของวัดไม่แน่ชัด มีคนบอกเล่ากล่าวว่าวัดนี้ครั้งหนึ่ง มีพุทธรูปลอยน้ำ ลอยตามน้ำมาชาวบ้านได้ช่วยกัน อัญเชิญขึ้นมาประดิษฐานไว้ ในวิหารของวัดจึงชื่อว่าวัดพระลอย ตามเหตุการณ์ดังกล่าว แล้วก็มีสิ่งสำคัญในวัดคือพุทธรูปปางนาคปก ประดิษฐาน หลวงพ่อวัดพระลอย เป็นพุทธรูปสลักหินปางนาคปก พิจารณารูปแบบทางศิลปะสันนิษฐานว่าเป็นพุทธรูปสมัยลพบุรี อายุ ราวพุทธศตวรรษที่สิบแปด แล้วก็มีวิหารเก่าเป็นอาคารสี่เหลี่ยมพื้นผ้า กว้าง เก้าจุดสามศูนย์ เมตรยาว สิบแปด เมตร ปัจจุบันสร้างอาคารคุมวิหารเดิมไว้ ทางด้านหน้ามีเจดีย์แปดเหลี่ยม สันนิษฐานว่าสร้างในสมัย กรุงศรีอยุธยาตอนปลาย รัตนโกสินทร์ตอนต้น คงจะเป็นเจดีย์เนี่ย อยุธยาตอนปลาย รัตนโกสินทร์ตอนต้น นี่เป็นด้านหน้าโบสถ์ ตอนนั้นก็บูชาไม้ธูปเทียน ก็นั่ง มีคาถาบูชาอยู่ตรงนี้จุดธูปจุดเทียนปิดทองด้านนอก ก็เข้าไปด้านในนะครับ วิหารหลวงพ่อพระลอยนะครับตรงนี้ ก็เป็นหลวงพ่อลอยที่อยู่ในโบสถ์นะครับ มีคาถาบูชา หลวงพ่อพระลอยอยู่ตรงนี้นะ จุดธูปจุดเทียนด้านนอกครับผม แล้วก็เข้ามาในโบสถ์ มาปิดทองพระตรงนี้นะครับผม แล้วก็มี เซียมซีครับผม โบสถ์ก็ไม่ใหญ่นะหลังนี้ เข้ามาก็มีห้องใหญ่ๆตรงนี้ห้อง ตรงนั้นก็เป็นทำบุญ ตักบาตรพระประจำวันเกิดครับ วัดพระลอยก็อยู่ที่สุพรรณบุรีนี่ครับผม เปิดทุกวันนะคนก็มาเที่ยวทุกวัน มีหลวงพ่อพระลอยเนี่ยครับคนนับถือมาก เราไปดูด้านนอกกันครับผม ตรงนี้ก็จะเป็น ศาลาที่พระสังกัจจายน์ แล้วก็มีเลี้ยงปลาคาร์ฟให้ ประชาชนได้พักผ่อน ชมปลาแล้วก็ให้อาหารปลาคาร์ฟ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันด้านบนโน้น นี่ก็เป็นปลาคาร์ฟนะ ดูตรงศาลาเนี่ย ตัวใหญ่นะเลย ปลาคาร์ฟอยู่ที่วัดพระลอยครับ ตัวใหญ่มาก ด้านแม่น้ำถนนก็มี ที่ให้อาหารปลานะแล้วเราเข้าไปดูกัน ด้านนั้นก็เป็นศาลาใหญ่นั่นก็ พระสงฆ์ไว้ทำกิจครับถวายสังฆทานหรือทำบุญอะไรนี้ก็จะมีพระสงฆ์คอยรับอยู่ตรงนั้นนะครับผม เป็นศาลาของวัด ทางโน้นก็ทางไปโบสถ์ใหญ่ จะเราไปดู แพปลากันดีกว่าให้อาหารปลา วันนี้ก็วันธรรมดาครับ ก็มีรถปลาปลายนะ มาเที่ยวมาชมวัดไหว้พระกันครับผม วัดพระลอยครับผมอยู่อำเภอ เมืองตำบลรั้วใหญ่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ตรงนี้ก็ทำบุญ สะเดาะเคราะห์ถวายของดำพระราหู ด้านหน้านี้ทางนี้ก็จะไป ที่แพปลาที่เขาให้อาหารปลาครับเราไปชมกัน นี่สำหรับปีชง ปีชงสองห้าหกสี่ก็ มะแม่ฉลูจอแล้วก็มาโลงครับ พระราหูอยู่ด้านบน นี่ก็เป็นทางลงไปให้อาหารปลาครับ ด้านในครับมีอาหารปลา ให้ทำบุญกันนะครับผม เดี๋ยวเราเดินไปกัน วันนี้วันพฤหัส ก็มีคนมาเที่ยวอยู่นะครับ ปลาตัวใหญ่นั่นเลย นะครับ ปลาสวายนะ ตัวใหญ่มาก เป็นแพปลายาวๆนะครับผม จะลงไปข้างล่างกันครับ ครับผม
น้องหมดแล้วเหรอลูก เก่งจัง
ไปให้อาหารปลากัน นี่ปลาสวายตัวใหญ่อย่างเลย
สวัสดีค่ะยัง สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณยายก่อนสวัสดีค่ะคุณยายก่อน
เดินไปให้อาหารปลากัน กรุณาอย่าให้อาหารนก ให้แต่อาหารปลานะครับผม นี่ปลาใหญ่ทั้งนั้นเลย โอ้ปลาตัวเบลอเลย ว้าว ตัวเทพไปครับ ตัวเบลอเลยครับ ปลาสวายทั้งนั้นเลย ตัวใหญ่ๆตัวใหญ่ๆ โอ้ยตัวยักษ์เกย เป็นแม่น้ำหลังวัด คนนิยมมาให้อาหารปลากันทุกปี โน ยาวไปยันนู่นเลย อาหารปลาก็มีจำหน่ายถุงละสิบบาท ถ้าเป็นถังก็ถังละร้อยนะ ตรงนี้ก็มีครับตัวใหญ่ อยู่ด้านหลัง มันก็เป็นกำแพง ที่เราลงมาเห็นพระราหูด้านบนโน้น มีคนมาทำบุญทานกันอยู่นะครับ นี่ก็เป็นด้านหลังวัดนะครับ ตรงที่เขามาให้อาหารปลากัน ทางเดินก็เป็นแบบนี้ครับ เดินลงไปตรงนี้ แล้วก็มีอาหารปลาจำหน่ายกับถุงละสิบบาท แล้วก็เดินมาให้ตามใจชอบครับ พื้นที่ยาวๆให้ดู นี่ก็เป็นหลังวัดครับวัดพระลอย ทางเดินก็จะมีทางเดินให้ เดินชมไปเรื่อยๆครับผม ตรงนู้นมีโบสถ์เก่าอยู่เดี๋ยวเราไปชมกัน ด้านโน้นนะครับด้านใน ทางเดินไปทางนี้แหละ เมื่อก่อนเสาร์อาทิตย์ก็จะมีตลาด อยู่ด้านในนะครับ นี่ครับโบสถ์เก่า อันนี้ก็เป็นแม่น้ำ ตรงนี้ก็เป็นเจดีย์เก่าครับผม เจดีย์โบราณ ด้านในก็เป็นพระประธานอยู่ในโบสถ์ ทางด้านซ้ายมือของวัดก็มีศาลเจ้าแม่กวนอิมอยู่นะครับ ด้านในนู้นจะเป็นตลาด ตลาด คือตลาด ต้องชมของวันเสาร์อาทิตย์เมื่อก่อนมีตอนนี้ไม่มีเลย ข้างก็มีศาลเจ้าแม่ทับทิม ตรงกลางก็เป็นเจ้าแม่กวนอิม อยู่ตรงด้านข้างวัดนะครับผม
สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปพามาไหว้พระหลวงพ่อพระลอยที่วัดพระลอยจังหวัด สุพรรณบุรีนะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ช่อง Mongkol on tour ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ